มา มา warm แล้ว warm แล้วทีมงานพร้อมนะ
เพลงมา
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง music มา เอ๊ะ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 ไปไปไปว่าไง เย่เย่เย่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ย
เต้นอีกเต้นอีก
เอ๊ะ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 โอ้โหย
รู้ว่าชอบมาเมื่อกี้เลย
โอ้โหย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้โหสุดยอดเอ๊ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหสุดยอดโอ้โห
ซอนญ่าชอบนะ
โอ้โห สุดยอด
หนูชอบเต้นเมื่อกี้หลังเวทีเลย
อ๋อเหรอท่าพี่เหรอ
ซอนญ่าชอบนะ
ได้ไหม
อ่า
ตอนนี้มี
All fan, uh, who who is better for this music?
ได้ไหม
Who is better? Both of them.
ใช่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 เพราะว่า
Wow.
เพราะว่ารอบแรกอะมีทุกอย่างเนี่ยยกเว้นความพร้อมนะครับผม รอบรอบเอาอีกรอบใช่ไหมให้ให้คำว่าอีกรอบเหรออีกรอบเหรอ อ้าวทุกคน request มาอีกรอบ
ซอนญ่าลูกหมีซอนญ่าบอกเหนื่อยแล้วนะ แต่เพื่อแฟนๆทำได้ไหมคะลูกหมีซอนญ่าค่ะ
มา
เพื่อแฟนๆทำได้ไหมคะ เหนื่อยแต่ไหวอยู่เนาะ
ไหวอยู่แหละ
โอเคเอามา so once again.
เอ๊เอ๊เอ๊โอ้ยโอ้ย
Oh, so cute.
อ่ะจับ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 ภาพไว้จับภาพไว้เอาเร็ว one two three
เอวมาละเอวมาละ แฟนแฟนคลับด้านหน้าบอกกดกดต่ำลงหน่อยกดต่ำลงหน่อยกดเอว
อ่ะโอเค
ปวดเอวค่ะปวดเอว
โอเค อีกรอบหนึ่งฮะอ่า
อ่ะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
รอบนึงเป็น
น่ารักจังเลยนะนะครับผมก็เป็นเป็น feel moment น่ารักน่ารักไม่ได้ทำเพื่ออะไรจริงจังหรอก
อืม
เหนื่อยเขาตัวน้องลูกหมีหอบแล้วว่า
เหนื่อย ใช
เหนื่อยเลย่เหนื่อยเลยอ่ะมาสูดหายใจลึกๆก่อนสูดหายใจลึกๆก่อนนะครับ
Right now they like uh, get a little bit tired.
อืม
So for all of you, can you give like a, a big round of applause for them?
เย้
ให้กำลังใจหน่อย ให้กำลังใจหน่อย
น่ารักมากๆอ่ะเนื่องจากเราก็กลัวลิขสิทธิ์ด้วยแหละเราเลยต้องเปิดเบาหน่อย เดี๋ยวเปิดดังไปเดี๋ยวหน่วยลิขสิทธิ์มา เดี๋ยวโดนค่าปรับนะฮะ
อ่าฮะ
เก่งมากๆ
เก่งมา
เก่งมากๆ
ก
เยี่ยมมากๆนะครับทำให้งานมันดูสนุกขึ้นอีกเยอะเลยอ่ะชอบมากๆเลยนะฮะ
อืม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับกิจกรรมเรายังไม่ได้จบแค่นี้ใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเนี่ยได้มาถ่ายรูปแบบกรุ๊ปฟี่บนเวที
ค่ะ อ๋อใช
แล้วเดี๋ยว่เราจะให้สิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่ได้จับกาชาปองครับ ได้สิทธิ์ถ่ายรูปกับหนู
ค่ะ
ก็จะมีถ่ายรูปแบบหนึ่งต่อหนึ่งด้วยนะห้าท่านอะไรเยอะแยะเลย
อืม
เดี๋ยวฟังพี่ละกัน
ค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูดีกว่าว่าทุกๆคนเนี่ยนะครับจะมี
ใช่
prop มีอะไรมาบ้างอ่ะชู prop หน่อยชู
อ๋อ
prop หน่อยอ่า
Okay, right now that we like uh, take a photo and that we call selfie นะคะ
มา มามา
So right now please raise like uh, some uh, the word of LookmheeSonya here. เอามาเดี๋ยวเราถ่ายภาพแบบ
เย้
ได้เลย
เซลฟี่กันหน่อยดีกว่านะคะ那
โอเค
好的，现在我们拍照一下吧，拍照跟LookmheeSonya 一下。
ไพ่เจ้า
拍照。
อ่าเตรียมตัวนะ
哎，在这儿可以看你们都在这里呀， that we can take a look for all the fans here. Okay, so we I will give you for a sign.
อ่าเดี๋ยวก็
อ่ะเดี๋ยวพี่มารีช่วยนับนะคะ One, two,
two three
three ป้ายไฟมาได้เลยนะ
ใคร ใครมีหมายเลขนะ
One more time, everyone.
อื
One, two, three.
ม อืม น่ารั
And please make a bit some noise.
ก
Please make some noise.
เย้
Yeah.
โมเมนต์น่ารักมากเลยทุกคน เย
Wow.
้
They are so cute, right?
เย้
Yeah. Wow, so nice. นี่เลยน้องๆ น่ารักมาก อย่างที่ได้บอกไปเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะได้มาถ่ายภาพกันด้านบนเวทีด้วยนะคะอ่ะทุกคนคะตบมือให้กำลังใจกันหน่อยแล้ว Please wave อ่ะงั้นเดี๋ยวสำหรับในตอนนี้ให้น้องๆไปพักกันสักครู่เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
เย้
So they will take a minute and then they will come back again. So once again, please make some noise.
ขอบคุณค่ะ ลูกหมีซอนญ่าขอบคุณนะคะ เดี๋ยวให้น้องไป touch up พักสักครู่หนึ่งก่อน
ค่ะ ได้เลย
แล้วเดี๋ยวจะกลับมา เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ได้รับสิทธิ์ในการถ่ายรูปแล้วก็มีหมายเลขครับ
อือหือ
เอาหมายเลขติดหน้าอกไว้ให้เห็นชัดๆเลย
ค่ะ
แล้วก็ใครที่ได้รับสิทธิ์สองสิทธิ์ อันเนี้ยเรา